สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจ้าทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศจ้า สวัสดีเนาะจ้าเนาะมื้อนี้พามากินตำกุ้งสดแซลมอนจ้าพี่น้องจ้าเหมือนตำแบบว่าเอาน้ำข้นๆจ้าพี่น้อง เอาแบบให้ตาซื่นตาส่วงไปเลยจ้า แซลมอนก็สิเห็นนี่ละจ้า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของแซลมอนหมดแล้วจ้าพี่น้อง เขาบ่ได้มาส่งเด้อ เขามาจาก KL แม่นบ่ส่งเขามาแล้วมาฮอด KL มื้อนี้มันต้องได้ส่งมาจากทางเครื่องบินจ้ามื้อนี้เครื่องบินเขาบ่ทำงานแล้วจ้า <laughs> นั่นล่ะ เนาะมาเว้าสู่ฟังซื่อๆจ้า แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะ มื้อนี้เอาใจคนมักตอนสั้นๆมาจ้ะ กุ้ง หาในห้องขยะก่อนจ้าลืมอีกแล้วลืมออกมา ไปเหลี่ยมๆเนี่ยจะพี่น้องเด้อมันบ่มีแสงแดดจ้ามันก็เลยจะใส่ไฟ อยู่เฮือน ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ที่เป็นห่วงนะจ๊ะเนาะมันก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาคือกันเด้อจ้ะ อุ้ยแซ่บแฮงมาเจ้าเอ้ย ตอนใหญ่ๆโลดเดี๋ยววันหาแนวตุ๋ยก่อน แต่วันสิตำใส่กันหมดล่ะ <laughs> คำใหญ่พี่น้องเลย กุ้ง ตัวใหญ่แฮงมาเจ้า ผักก็หมดแล้วจ้ะพี่น้องมีเท่านี้ละผัก ได้เฮ็ดอีกประมาณคลิปหนึ่งมั้งผัก กินน้ำได้แซ่บยัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปไว้นะแม่จ้ะแล้วก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจ Wern Woei แฟมิลี่ไว้นำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากดบังนิ้วโป้ไว้พี่น้อง คันกด follow มันบ่ขึ้นนั่นยอดคนติดตามให้เนาะจ้ะเนาะการมันก็เลยอยากได้อันเรื่องมากนะอีนี่ <laughs> ก็เลยอยากได้อันนิ้วโป้จ้ะ ผู้กินก็อายอยู่จ้ะกินแตะกุ้งกับอันแซลมอนบ่ว่าแต่หมู่ถ่วงอายอยู่จ้ะ กินซุมื้ออาย น้ำจ้ำมันออกมา ตอนแรกมันมาสิ ซั่วใส่กันหมด แล้วย่านมันนั่น เข้มแม่มื้อเช้าแซลมอนมันดูดน้ำ ขออนุญาตหยุดนิ้ว กินผู้เดียวดอกจ้า ต้องเสียพี่น้อง อยากให้มาซิมนำกันจ้ะสิว่าขี้ตั๋ว แซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋ว ผักหอมป้อมแซ่บอีหลี พี่น้องเอามาตุยกับอัน น้ำยำแหม ออกหวานหน่อยนึงจ้ะมื้อนี้มัน ตำ เจ้าเอ้ย สั่งไปตั้งหลายมื้อแล้วเขาโทรมาแคนเซิลจ้ะ ส่งไม่ได้แล้วท่าน ไปติดอยู่ KL เพิ่นว่าซั่นว่า เป็นจั่งใดเนาะข้อย จั่งสิมีแนวกิน เฮ็ดคลิป อยู่ในภาพเมื่อเจ้ากิน KFC พิซซ่าฮัทเฮ้ยพี่น้องมันเนี่ย เป็นฝรั่งแบบนั้นหนู ใส่ขายพอดีอื่น ตะหมูถ่วงมากินตะกัวอย่าถ่วงพี่น้องนะ อายอยู่ได้เห็นมาหนาหยาบๆมึนๆสิอายเป็นอยู่ได้มื้อเจ้าเอ้ยก่อนสิเฮ็ดนี่กูเฮ็ดกุ้งอีกแล้วกูสิเฮ็ดแซลมอนอีกแล้วคิดอยู่เด้จ้ะมันบ่คิดมื้อเจ้าเอ้ย ว่าฟัง ลืม ข้าวสวยขี้แขว หมู่ถามมาหลายหลาย ว่า กินหลายๆคือบ่อ้วนเนาะ มันจะบอกฟังเนาะ มันเคยอ้วนมาอ้วนพี่น้องหนักฮอด48พุ่นน่ะคนผู้ติให้คิดสภาพผู้เตี้ยๆน่ะ ผู้เตี้ยๆแล้วบัดนี้หนัก48ใช่ไหมใส่เสื้อผ้าเปียดหน้าเปียดหลังยังบ่รู้ตัวว่าเจ้าของอ้วนนะ บัดนี้พอมารู้ตัวมันก็เลยเริ่มออกกำลังกาย ออกกำลังกายจ้ะพี่น้องตอนแรกก็กินว่ากินคลีนเบิดนะพระเจ้าเอ้ยกินแต่อาหารนกแล้วแต่ตอนที่แรกๆไอ้นี่แต่ที่แรกๆอยากจ่อยแฮงหน้านี่ซูบเมิดพอลุงแม่ป้าบอกว่า เซาเฮ็ดซะกุยอันมันตาย้านว่าซั่นเขาจนแบบย้านแหม พอน้ำหนักมันลงมาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ มันก็ลงไวเนาะเนี่ยมันกับมันบ่ได้อ้วนคักถึงขนาดที่ว่ามันสิลง ยากปานนั้น พอมันลงแหน่แล้วมันก็กินปกติจ้ะแต่มันงดน้ำหวานพวกน้ำหวานๆส่วนมันมักกินน้ำโค้กเนาะมันก็งดจ้ะแล้วก็ ของทอดของมันมันก็บ่ค่อยกินมันมักกินพวกเบอร์เกอร์พิซซ่าอิหยังมันก็ลดปริมาณลงจ้ะจากที่เคยกินหลายๆที่เคยกินส่ำใดก็ลดลงหน่อยกว่าเก่าจ้ะก็กลับมากินคือเก่าล่ะแต่ว่าลดลง บัดนี้แนวสำคัญมันเฮ็ดหยังติมันออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง ออกกำลังกายคันว่างยามมื้อเช้ามันก็ไปยามมื้อเช้าคันว่างยามมื้อแลงมันก็ไปยามมื้อแลงแต่ว่าส่วนมากช่วงนี้มันออกแต่ยามมื้อแลงจ้ะยามมื้อเช้ามันตื่นสวย ซั่วลูกสินอนเนาะซั่วเวียกเพิ่นสิแล้วก็ตื่นสวยจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้ออกแต่ยามมื้อแลงจ้ะแต่ว่าคันนั้นผู้อยากออกก็ออกยามมื้อเช้าก็ดีจ้ะ นั่นล่ะเนาะจ้ะเว้าสู่ฟังเนาะเคล็ดลับดีๆผู้ใดอยากผอมอยากจ่อยเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะมันเฮ็ดบ่ยากจ้ะพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปก็จ่อยอยู่จ้ะ นั่นล่ะ เคยกินยาลดบ่บ่จ้ะไม่ค่อยกินยาลด ดีท็อกบอกว่าเคยกินบ่ดีท็อก ดีท็อกมันไม่ได้แนะนำของยี่ห้อใดเด้อ แต่ว่ามันไปซื้อของร้านขายยาแบบ ดีท็อกลำไส้ดีท็อกอีหยังมันไม่ได้กินประจำจ้ะไม่ได้กินซุมื้อ เดือนละ2เทื่อประมาณนี้คันอีหลีแต่ว่าคันนั่นก็บางเดือนก็บ่กินเลย หรือว่าบางเดือนก็กิน เทื่อนึงจังซี่จ้ะเพราะว่า ระบบขับถ่ายมันดีแล้วจ้ะ ดีกว่าตอนที่ว่าอ้วนๆน่ะ บางตอนอย่างมั้งจ้ะ เริ่มการงานสั่ง เดี๋ยวเอาพักไปก่อน <laughs> ขึ้นเลือดอีหลีเด้ นะจ้าเป็นมาบอกสู่ฟังเนาะ แชร์ให้กันฟัง กับบ่ได้แต่ความสวยความงามจ้ะพี่น้องก็ได้สุขภาพเฮานำมาล่ะ แต่ว่ากินแบบนี้ <laughs> บ่ยั่งดอกจ้ะสุขภาพ <laughs> ไปหมดแล้วล่ะเบิ่งซ่บางคนนี่ว่า แดกก็ดิบๆแบบขี้กระตือกหลายมันก็ว่าโลดล่ะ <laughs> นั่นละจ้ะมันก็คิดว่านั่นละหลาย แพงมาเป็นร้อยไปเด้อมาจ้ะยาขี้กระตือก มันจะถือแล้ว มาออกซอยข่อยเด้อ ผู้ใดบ่คันได้ออกก็มาออกซอยกันเด้อจ้ะ ใกล้สิฮอดเวลาได้กินอยู่แล้วเด้อ ออกกำลังกายมันลงเร็วจ้ะพี่น้องบางเทื่อเฮาบ่ได้อ้วนนำไขมันอย่างเดียวจ้ะมันเป็นนำเฮากินเนี่ยรสแบบจั่งซี้สำคัญเลยจ้ะบวม โซเดียมแหมพวกเค็มพวกอิหยังน่ะมันเฮ็ดให้ตัวเฮาบวมจ้ะบวมน้ำนั่นล่ะ ถ้าเฮาออกกำลังกายขับเหงื่อขับ ความเค็มความหยังออกทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ มันก็เฮ็ดให้ตัวเฮาสูบลงได้จ้ะเฮ็ดให้ตัวเฮาแบบว่า เอิ้นว่าหยังวะ จ่อยลงได้ค่ะเอาเว้าง่ายๆได้บางสิเนาะ เนาะ บอกสู่ฟังจ้ะพี่น้อง กินคลีน ค่ะ เอาคลีนอีหลีนะพี่น้อง แพงจ้ะ อาหารซุมพวกคลีน มีประโยชน์จริงๆ แพง เพิ่นบ่มีปัญญาซื้อมาเฮ็ดกินทุกมื้อจ้ะ พวกผลไม้ มีหยังหั่นน่ะ โอ้ แพงแฮงนะหมู่เจ้าเด้อ นั่นล่ะ กินธรรมดาเฮานี่แหละจ้ะ ว่าแต่ลดแนวที่มันน่ะเฮ็ดให้มันอ้วนไวเนาะ น้ำบวกน้ำหวานนั่น ตะกี้เคยกินสองแก้ว ก็ลดกินจักครึ่งแก้ว หรือว่าแก้วหนึ่งก็พอ ปันลูกปันเต้า ปันหลานเหลนหลานกินซ่อยกัน นอกจากซื้อขนมมาก็ปันหมู่กินจ้ะ อย่าแพงไว้ผู้เดียว มันกินหลาย คันหมู่ใส่กินก็หมดไวจ้ะ เจ้าของก็เลยกินน้อย พี่สาวแฟนไหมแม่ป้า บอกเพื่อนแล้วก่อน <laughs> เราอยู่ทางเฮียนน่ะ ตอนแรกก็แล้วบ่แม่นคนผู้ใหญ่จ้ะ แล้วก็หุ่นคือแฟนเหมือนกัน หุ่นคล้ายๆ กัน แต่ว่าลาวแฮ่งสูงกว่าเพิ่นอยู่ เขามีส่วนทรงองค์แอวอยู่ ตอนแรกลาวท้องบักใหญ่จ้ะ พุงออก ลาวก็บ่อ้วนเลย แต่ว่าพุงลาวออก บัดนี้ลาวก็เริ่มมาลดอาหารลง ปริมาณข้าว พวกแป้ง พวกอิหยังลง ตอนนี้เริ่มมาหาลาว ผู้น้อยๆ หนึ่งแม่เจ้าบัดนี้ น้อยกว่าเพิ่น น้อยสูสีกับเพิ่นเลยเนี่ย แซลมอนบ่ฮอดครึ่งกิโล แต่ว่าแปะเลย มันเฮ็ดมาเลย กุ้งอีกมื้อเจ้า ปลาเจ้า